ไม่ได้อีกจานหนึ่งอ่ะเอาเลยเลย
สวัสดีครับเรนสวัสดีครับ
นี่พี่
ข้างหน้ามา
ดีนะฟิตแล้วนะ ฟิตดีแล้วนะ
จดมาคนเดียวได้พี่
มีชุดชุดของผม ชุดที่ ผมได้น้อยมาเลย
ไม่อยากรวมทีมกับเด็กแล้วมันมันมันไม่
ไม่ใช่ทีมผม
ถ้า มันเงียบอ่ะมันไม่ตอบมันมาไม่มาไม่ตอบเขาเอาพี่เครียดกันที่ไม่เอาดีกว่า มาเล่นสบายสบายดีกว่า
ทีมผมง่าย นี่ผมอยากอยู่ทีมที่ผมอยากอยู่ ผมเนี่ยแต่ว่าชุด ชุดประตู แน่นดี
ตัว
ประตูผมมี
อ๋อสบายเลย
ประตูแน่นแล้วก็ ตัวยิงก็ดี ผมบอกอยากให้คนนี้ยิงพอคนทีมผม
เฮ้ย อ่า เหนียวเหนียวก็โอเคแล้วนะ
บอกเบียร์ลังบอกมีแชมป์ในเบียร์ลังเอาไปเลย เราต้องแชมป์เท่านั้น
แล้วเด่นเตะไหม
อาจจะลงด้วยพี่ลงทีม
อ้าว ทำไมอาจจะ
ลงทีม
หรือว่างาน
โอ้ติดงานมามาช้า
อ๋อปิดร้านช้า
นี่เดี๋ยวคินเนี่ยผมคิดอยู่ว่าจะเอาไหน
ก็ขายเป็นไงบ้าง ทุเรียนขายเป็นไงบ้าง
ดี
แพงแล้วช่วงนี้เนาะ
ครับเดี๋ยวก็ผมก็ตึงราคาเดิมๆไม่ไม่ไม่มีใครสูง
ต้นทุนเนาะ มันในนี่นะน้ำน้ำมันแรงด้วยเนาะ
แต่แตกเยอะ
เห็นในข่าวโอ้โหตายเป็นไร่เลยเนาะโอ้โหหลายไร่เลย
เป็นล้าน
โอ้
เราเรา ปี
ดีนะเราไม่ได้ปลูกเองเนาะรับมาเฉยๆเนาะปลูกเองนี่แม่งโอ้โห
ปลูกเองกี่ปีกว่าจะได้กิน
เครียดนะ
ครับขอบคุณพี่
โชคดีครับเดน
ตัว
ไม่ได้เอาแชมป์ ไม่ได้
โอ้โหนึกว่าไม่เข้า
ขอดูเขาเล่นบอลก่อน อ้าวพี่อ้าวโทรศัพท์อันนี้แบตหมดแล้ว
ไงน้อง
ฮะอันนี้แบตหมดแล้ว ดูยัง
ไม่รู้เหมือนกันน้องพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อยากจะถ่ายคลิปวิดีโอ
ไม่รู้เหมือนกันต้องถามพ่อโบดู
เอาไหม เอาไหม ถ่ายคลิปวิดีโอ ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ อ่ายิ้มเอาไปไหน ยิ้มยิ้มถ่ายรูปดีๆ เอาแบบ เลิก เปลี่ยนผ้า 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 จินเจอร์เธอทำไมไม่เธอทำแบบนี้ จินเจอร์
โอ้ย
เร็วเร็วเร็วด้วยเออ นี่นี่เอาเมื่อกี้ อันนี้ อันนี้ เฮ้ยทำไมอันนี้ปืนหายอ่ะ เฮ้ยปืนล่องหน อันนี้ แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ นี่ อ่ะ อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอ้าวเราไม่เล่นแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูป
จะแพ้เอาด้วยลูกนั้นน่ะ รับหน้า
สีแดง
ที่ผมชอบดัน
กาลูก